เมื่อเจอกันเราทักกัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน เริ่มต้นด้วยเพลงขอ ขอร้องเพลงทักทายกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะ คุณครูน้ำทิพย์เพ็งกลาง วันนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการสืบค้นข้อมูล เออ ข้อมูลอะไรล่ะ อ่ะ ก็เป็นข้อมูลของของใคร ของตัวเราเองและก็คนในครอบครัวของเรา ดังนั้นเมื่อนักเรียนเรียนแล้วเนี่ยนักเรียนสามารถอธิบายวิธีการสืบค้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองได้ สอง สามารถจำแนกหลักฐานที่ใช้สืบค้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองได้นะคะ ก่อนอื่นคุณครูขอถามนักเรียนนิดนึงว่าในครอบครัวของนักเรียนน่ะมีสมาชิกกี่คน คำว่าสมาชิกรู้จักไหม น่าจะรู้จักนะ ในครอบครัวของเรามีสมาชิกกี่คนแล้วก็มีใครบ้าง นับสิ ลองลองนับดูสิ หันไปฟึบไปนับดูว่ามีเมื่อมีกี่คน แล้วก็มีใครบ้างนะเตรียมตอบคำถามตัวเองนะคะ สอง สมาชิกที่พูดถึงเนี่ยชื่อนามสกุลอะไร เออ รู้ไหมว่าคุณพ่อคุณแม่ของเรียนน่ะชื่อนามสกุลอะไร รู้ไหม เอางงอะดิ งงดิ สาม ถ้านักเรียนต้องการทราบข้อมูลของครอบครัวเนี่ยของตัวเองเนี่ยนักเรียนสามารถหาข้อมูลเหล่านั้นได้จากที่ไหนบ้าง ทราบไหม อ่า งงก็ดิ งงก็ดิ ไม่เป็นไร ถ้าใครงง เอ จากไหนล่ะ วัน ดังนั้นวันนี้คุณครูก็จะมาอธิบาย มาสอน มา คุยกับนักเรียนว่านักเรียนสามารถศึกษาประวัติของตนเองและครอบครัวเนี่ย ได้จากที่ไหน เพราะว่าถ้าเราสามารถรู้แหล่งข้อมูลน่ะจะทำให้เรารู้ว่าเราเป็นใครและครอบครัวครอบครัวของเรานั้นมาจากไหนนะคะ ทีนี้มาดูก่อนครอบครัวของของเราเนี่ยของฉันเนี่ย นักเรียน ลองสมมติว่าตัวเองเป็นคนไหนดี เป็นลูกคนนี้ คนนี้ หรือคนนี้ เสื้อแดง เสื้อ เสื้อม่วง หรือเสื้อลายดี อ่ะ สมมตินักเรียนเป็นคน คน คนกลางก็แล้วกัน เป็นลูกคนกลางดังนั้นถ้านักเรียนเป็นลูกคนกลาง คนที่เคเซอร์ลูกศรครูชี้เนี่ย ก็แสดงว่านักเรียนมีพี่ใช่ไหมแล้วก็มีน้อง อ้าวแล้วนักเรียนเป็นลูกใครล่ะเป็นลูกของพ่อของแม่นี่ไง แล้วพ่อพ่อเป็นลูกใครล่ะพ่อก็เป็นลูกของปู่กับย่าอ่ะแล้วแม่เป็นลูกใครล่ะแม่ก็เป็นลูกของตากับยาย ดังนั้นแผนผังนี้คือแผนผังครอบครัวของฉัน นะคะบางคนบอกว่าเออครอบครัวของฉันไม่ได้เยอะขนาดนี้อันนี้เป็นครอบครัวใหญ่ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ วิธีการสืบค้นข้อมูลเนี่ยเราสามารถหาข้อมูลของตนเองจากไหนได้บ้างก็จากอันดับแรกเลยคือสูติบัตรอันที่สองคือสำเนาทะเบียนบ้านอันที่สามคือบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็สี่สามารถสืบค้นได้จากภาพถ่ายหรือห้าจากสิ่งของเครื่องใช้หรือหกจากการสอบถาม ทีนี้มาดูสูติบัตร สูติบัตรคืออะไรคะ คือหนังสือสำคัญที่นายทะเบียนท้องถิ่นออกให้ เพื่อแสดงรายละเอียดการเกิดนะคะ อ่ะมาดูสูติบัตร ในสูติบัตรเคยเรียนเคยเห็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ไหมเนี่ยมีครุฑมีสีแบบเนี้ย ในสูติบัตรก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวของนักเรียนเองอยู่ตรงช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ แล้วก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับมารดาว่ามารดาชื่ออะไร นะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับบิดาบิดาชื่ออะไร ข้อมูลเกี่ยวกับผู้แจ้งเกิดอยู่ตรงช่องนี้นะคะ สูติบัตรเป็นข้อมูลที่ได้ มีอะไรบ้างเราจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนอยู่ในสูติบัตรของเราเอง มีชื่อนามสกุลแล้วก็เพศแล้วก็สัญชาติวันเกิดสถานที่เกิดที่อยู่แม้กระทั่งน้ำหนักแรกเกิด ก็มีอยู่ในสูติบัตร ชื่อบิดามารดาชื่อผู้แจ้งเกิดก็อยู่ในสูติบัตรดังนั้นในสูติบัตรจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเนี่ยเหล่านี้เลย แหล่งข้อมูลที่จะสืบค้นอีกอันหนึ่งคือสำเนาทะเบียนบ้านนี่คือปกสำเนาทะเบียนบ้านจะเหมือนกันหมดเลยนักเรียนรูปร่างแบบนี้เคยเห็นไหมคะ น่าจะเคยเห็นนะคะสำเนาทะเบียนบ้านเนี่ย ทะเบียนบ้านเป็นทะเบียนบ้านประจำบ้านแต่ละบ้านซึ่งแสดงเลขประจำบ้านแล้วก็รายการของคนทั้งหมดที่อยู่ในบ้าน พอเปิดมาข้างในนะเปิดอันนี้คือปกมันนะปกมันจะเป็นสีแบบเนี้ยเปิดชวบมาเนี่ยหน้าแรกตรงนี้จะเป็นเลขรหัสประจำบ้าน แต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันผู้ขาเปิดมาแล้วไม่เห็นเป็น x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  ไม่ใช่ มันจะเป็นเลขอันนี้เขาป้องกันการ ลอกเลียนแบบก็เลยเป็นแค่ x x x นะคะ นอกจากเลขประจำบ้านแล้ว ก็จะเป็นข้อมูลชื่อนามสกุลเลขประจำ ตัวของอประชาชนและสัญชาติเพศวันเกิดชื่อบิดามารดาแล้วก็ที่อยู่อันนี้อยู่ด้านในนะคะของแต่ละบุคคล นะคะ แหล่งสืบค้นข้อมูลอีกอันหนึ่งคือบัตรประจำตัวประชาชนเป็นเอกสารที่ทางราชการออกให้ประชาชนทุกคนตั้งแต่อายุเท่าไหร่เจ็ดปีบริบูรณ์นะคะเพื่อใช้ในการยืนยันตัวบุคคลรูปร่างแบบนี้เลย นะคะลักษณะโดยทั่วไปจะเป็นแบบนี้ ซึ่งในบัตรประจำตัวประชาชนจะมีข้อมูลสำคัญคือก็จะมีชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามตัวสิบสามหลักวันเกิดศาสนาแล้วก็ที่อยู่นะคะจะบอกรายละเอียดอยู่ใน บัตรประจำตัวประชาชน อ่ามาทดสอบดูซิจากการเรียนรู้นักเรียนลองบอกคุณครูซิว่าเอกสารที่ใช้พิสูจน์เอกลักษณ์ของตนเองอยู่ในไหน อยู่ในบัตรประจำตัวประชาชน หรืออยู่ในสูติบัตรหรือในสำเนาทะเบียนบ้านให้เวลานึกเลือกมาเลยเลือกอันไหนหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเลือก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  นับถอยหลังนะหนึ่งสองสามเลือกยังครูเฉลยนะคะ อ่าอยู่ในสูติบัตรนั่นเองถูกไหมถ้าถูกคุณครูตบมือให้ ต่อไปข้อที่สองเอกสารรวบรวมข้อมูลของสมาชิกในครอบครัวอยู่ที่ไหนรวบรวมสมาชิกคนในครอบครัวอยู่ที่ไหนอยู่ในบัตรประชาชนใช่ไหมอยู่ในสูติบัตรใช่ไหมหรืออยู่ในสำเนาทะเบียนบ้านอยู่ในไหนอยู่ในไหนอยู่ในไหนตอบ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 เฉลยแล้วนะคะ อยู่ในสำเนาทะเบียนบ้านถูกไหมน่าจะถูกเนาะไม่ยากหรอกนักเรียนข้อสามเอกสารที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเองตั้งแต่ตอนเกิดอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนตั้งแต่ตอนเกิดอยู่ในบัตรประจาประชาชนใช่ไหมอยู่ในสูติบัตรใช่ไหมหรืออยู่ในสำเนาทะเบียนบ้านอยู่ที่ไหน หนึ่งสองสามเฉลยอยู่ในสูติบัตร ข้อสี่ข้อมูลที่ได้จากสำเนาทะเบียนบ้านมีอะไรบ้าง มีสถานที่เกิดมีที่อยู่มี ศาสนาที่นับถือมีอะไรทะเบียนบ้านทะเบียนบ้านทะเบียนบ้าน ที่อยู่นะคะอยู่ในทะเบียนบ้านข้อห้าใช้สืบค้นวันเกิดของตนเองได้เออถ้าเราอยากรู้ว่าเราเกิดวันไหนเดือนอะไรปีพศอะไรจะดูจากไหนสูติบัตรหรือบัตรประจำตัวประชาชนหรือถูกทุกข้อข้อนี้ง่ายมากเฉลยเลยแล้วกันถูกทุกข้อนะคะ ข้อ หกสิ่งใดไม่บอกในสูติบัตร มีสถานที่เราเกิดมีวันเดือนปีเกิดชื่อปู่ย่าตายายอันไหนที่ไม่บอกในสูติบัตร อันไหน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 เฉลยนะ น่าปู่ย่าตายายอันนี้ไม่มีอยู่ในสูติบัตรนะคะนักเรียน อ่ะดังนั้นการทราบข้อมูลของตนเองมีประโยชน์อย่างไรนักเรียนนะคะก็คือสามารถบอกข้อมูลของตนเองกับบุคคลอื่นเมื่อเกิดหลงทางได้แล้วก็มีความรักความภูมิใจในตนเองและครอบครัวแล้วก็มีความเป็นมาของรู้ความเป็นมาของตนเองและครอบครัวนะคะ อันนี้คือ แหล่งสืบสรุปให้ให้นะคะนี่คือแหล่งสืบค้นข้อมูลก็มีสูติบัตรมีสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็มีบัตรประจำตัวประชาชนนะคะมาแล้วงาน <laughs> มีงานอีกแล้วเหรอคะมีค่ะ นักเรียนจะได้ฝึกใช้สมอง ฝึกทบทวน อ่าทำอะไรล่ะให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลของตนเองและครอบครัวจากหลักฐานแล้วบันทึกประวัติของตนเองให้ถูกต้อง มีอะไรบ้าง มีที่เราเราเราดูได้คือสูติบัตร สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวประชาชนนะคะเนี่ยไปสืบค้นข้อมูล และเอามาเขียนตามหัวข้อที่คุณครูให้ไว้ รูปแบบการเขียนเรียนดีไซน์เอาเองเลย ออกแบบเอาเองเลย เพียงแต่ขอให้มีข้อมูลให้ครบตามหัวข้อนี้นะคะ และอย่าลืมว่านักเรียนเขียนตรงข้อสุดท้ายด้วยว่านักเรียนสืบค้นข้อมูลจากหลักฐานอะไรเขียนลงไปในนี้ด้วย ตามหัวข้อนี้เลยนะคะ ตามหัวข้อนี้เลย ไปค่อยๆสืบค้นข้อมูล เขียนลงในสมุดนะนักเรียน สมุดเล่มเดิมที่คุณครูให้ให้เขียนใช้เล่มนั้นนะคะ เปิดหน้าต่อถัดไปเขียนวันที่ด้วยนะ อย่าลืมเขียนวันที่ด้วยนะคะ เขียนวันที่แล้วก็ หาข้อมูลเนี่ยเขียนลงไป นะคะ อ่ะ ก่อนอื่นคุณครูขอขอบคุณขอบคุณนะคะ ข้อมูลแล้วก็ภาพต่างๆจาก มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะ คุณครูก็ได้ไปค้นไปสืบแล้วก็เลือกเอามานำเสนอนักเรียนนะคะ ก็ หวังว่านักเรียนคงจะตั้งใจทำงานนะคะ รักษาสุขภาพ ดูแลตนเองทั้งตัวนักเรียนและคนสมาชิกในครอบครัวสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ